สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่มอีสานชาแนลมาแล้วครับผม วันนี้นะครับน้องบ่าวหนุ่มพาพี่น้องมาเมืองงัวงามคือเก่านะครับผม มาดูวัวงามเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้บ่าวหนุ่มมาอยู่ที่บ้านหัวนานะครับเนาะบ้านหัวนานะครับตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ที่เราก็สิไปร่วมพูดคุยกับพ่อกันนะครับนอกจากของงัวนะครับผมตาม คอนเซปต์รายการพี่น้องครับ <laughs> สวัสดีครับพ่อครับ คุณพ่อสยังเนาะครับผม
คือหมุน
พ่อหมุนนะครับเนาะ คุณพ่อหมุนนะครับ พ่อมีงัวจะโตครับสมุนนี่
มีสี่ตัวหัน
มีอยู่สี่ตัวนะพ่อเนาะ ครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงงัวมาโดนหรอเปล่าครับ
เอ้ยเลี้ยงมาแต่
ตั้งแต่เป็นบ่าวจนนะพ่อเนาะ
เป็นเบา
ตอนนี้พ่ออายุจะปีครับตอนนี้
เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
เจ็ดสิบเจ็ดนะพ่อเนาะ ยังแข็งแรงอยู่นะพ่อเนาะ
บอกแข็งแรงไปได้แล้วเย็นมันอ่อนแล้วเนาะ
นะครับผม อ่ะตอนนี้พ่อมีงัวยังไงครับตอนนี้สี่ตัวนี่ครับงัวยังไงครับพ่อให้บอกสู่ฟังหน่อย
นะ
ตอนนี้มีงัวยังยังไงครับ
งัวบาซิน
เป็นงัวบราซิลนะพ่อเนาะ
เออบาซิน
งัวหูนะพ่อเนาะ
เออ
ฮินดูบราซิลนะครับผม
ตัวหนึ่งบามัน
แม่เพื่อนเป็นบราซิลเลยแท้ๆเลยเป็นพ่อ
เออบาซิน
อืม แต่ว่าลูกนี่เป็นลูกผสมบรามันนะพ่อเนาะ
อืมอืมจมบามัน
ก็เลยกลายเป็นงัวลูกกระทบนะพ่อเนาะ
เอออยู่
สี่ตัวพี่น้องครับพี่ครับงัวเพื่อน แดงจึงครึง <laughs> โอ้มักขนาดเลยพี่น้องครับ เพราะว่าปกติแล้วตอนในช่วงนี้นะพ่อเนาะหลายๆคนเพิ่นบอกว่างัว
เออ
งัวบ้าบ้านนี่เอ้ยงัวบราซิลนี่ถ้าผสมบ้าบ้านมันสิออกงามนะพ่อเนาะ มันสิออกเป็นงัวงามไปเลยงัวงามใหญ่ไปเลยนะครับ
งาม นี่
เพราะว่าโครงสร้างของแม่เพิ่นก็สิเป็นตัว อ่างัวหูแต่ว่าทรงยาวๆยืดๆนะพ่อเนาะใส่บ้ามันเข้าไปกับเนื้อนางกับบ้านนะพ่อเนาะ นี่แหละครับผม ตอนนี้พอมีอยู่สี่ตัวพี่น้องครับ ปีนี้ได้ขายยะตัวยังพ่องัว
ไอ้ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งนะครับเนาะ ขายตัวใดพ่องามบ่
เถิกงาม
โอ้ขายงัวเถิก
ไอ้หาหมื่น
ห้าหมื่นหนึ่งบ่พ่อ
เออ
โอ้หนังเพิ่นพี่น้องครับพี่มึง <laughs> หนังเพิ่น หนังหย่นนะครับแดงหนานะพ่อเนาะแข้งขาเพิ่นพี่น้อง ตอนนี้มีตัวใดพอเปิดราคาบ่พอนี่มีคู่ใดนะครับคมใดเปิดเนี่ย
อ๋อเปิดจะโคมนี่
คมนี่คมเดียวบ่พ่อ คมมันบ่ได้เปิดบ่ครับ
บอก
อืมแต่พาไปมันคมบ่ได้เปิดก่อน <laughs> อันนี้ก็เป็นแม่ลูกนะพ่อเนาะคมนี่โอ้อันนี้ตัวแม่นะพ่อ
ตัวเมีย
ตอนนี้ตัวเมียนะครับ แต่ว่าคู่นี่เพิ่นบ่ได้ขายพี่น้องครับคมนี่บ่ได้ขายนะครับเนาะ โอ้เด่นกล่องขนาดเลยวะมาเข้ากล่อง <laughs> พี่ครับพี่น้องครับงามเลยครับโอ้ สะออนนะพอเนาะ อ้าวเดี๋ยวไปเมืองคมที่เป็นขายพี่น้องครับ คมนี่นะครับผม อันนี้เป็นตัวผูนะพอเนาะ บักผูนะครับต้นนี้อายุจักเดือนครับพอนี่
หกเดือนกว่า
อายุหกเดือนนะครับผม หกเดือนกว่าๆนะครับเนาะสีเข้มนะพ่อโอ้ นี่แหละครับผมอนาคตพ่อพันธุ์นะครับเนาะสีเข้ม เข้มหนานะครับ เข้มหนาแดงนะครับผมเป็นงัวลูกกระทบนะครับเนาะ พ่อเป็นบามันนะครับลูกเมียแม่เป็นบาซินฮินดูนะครับผม แม่เนาะผมผมผมเอาถือว่าพ่อ
แม่นอยู่
ถือนะพ่อเนาะ
อือ
นี่นะครับแม่เพิ่นครับผม แม่เพิ่นให้ลูกเยอะโตแล้วพ่อนี่
ลูกแรกนะ
อันนี้คือลูกแรกป่ะครับนี่
หัวลูกแรก
อ๋อครับงัว งัวแม่ลูกอ่อนนะครับผมอืม งัวแม่สาวคือว่ามีลูกแรกนะครับผมนี่แหละครับลูกลูกเพิ่น ลูกตัวแรกนะครับเนาะ
ก็เลย
แม่มันสูงมาได้พอนี่ แม่สูงมาได้ครับความสูงแม่เพิ่น
มันก็ ที่เจ็ด หกสิบหัว
พอพอ สูงประมาณร้อยห้าสิบหกสิบนะพอเนาะ
วางอะไร
นี่ครับลูกเพิ่นก็สูงงามพี่น้องครับ โอ้สะอาดครับพี่น้องครับงามขนาดเลย พี่ แต่งใจไว้ คุณเนาะพอเนาะ
หุ่นอยู่
กินใหญ่แกงบ่ครับนี่
โอ้ยเขามียาให้กินเลย
เมื่อเต็มมันนะพอเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมขออยากไปเมืองไทยแม่นะครับวะ
หนังบ่ถึงมันมันจอยอยู่เลย
นี่นะครับผม อันนี้คือโคมนี่พอบางทีเปิดนะครับเนาะเปิดอยู่โคมเดียวพี่น้องครับ แม่เป็นฮินดูบราซิลนะครับผมเป็นงูหูแท้นะครับเนาะแต่ว่าลูกเพิ่นเนี่ยผสมมามาพี่น้องครับผสมไอ เอส เคนะพอเนาะ เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับผมพอเพิ่น นี่แหละครับมีใบมีหลอดนะพอเนาะ
มีอยู่
มีใบมีหลอดนะครับผมนี่แหละครับลูกลูก เอส เค นะครับเนาะลูก เอส เค นะครับ โอ้อนาคตนี่พอพันเลยนะพอเพราะว่ามันเป็นหนาอีหลีครับ
เออ เออ
หนานะครับเนาะ พี่น้องเห็นเห็นชัดเลยเลยนะครับผม โอ้ยโคบนี่ ตัวนี้มีราคาป่ะพ่อเปิดเท่าไหร่ครับนี่ เปิดจะบาทครับโคบนี่
พวกนี้ แสนสอง
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะพ่อเนาะ ร้อยยี่สิบคะแนนนะพ่อเนาะร้อยยี่สิบพันพี่น้องครับหนึ่งแสนสองหมื่นนะครับผม เป็นโคเมลูนะครับเนาะลูกเพิ่นกะ เป็นอ่าว่าลูกกระทบนะครับเนาะ บามันผสมกับ ฮินดูบราซิลนะครับผมเป็นลูกเจ้า เอส เค ห้าสองศูนย์นะพ่อเนาะ มีใบมีหลอดนะครับผมลูก เอส เค นะครับแล้วก็แม่เพื่อนนะครับพี่ครับ นี่แหละครับแม่เพื่อน แม่เป็นแม่งัวลูกแรกนะครับเนาะลูกแรก ขึ้นยังครับพ่อนี่
ยัง
ยังนะพ่อเนาะ ลูกลูกมันไง
เออ
ขึ้นซื้อไปครับปั่นต่อเลยนะพ่อเนาะเอาไปปั่นต่อล่อสมเลยนะครับ งัวทรงนี้ นี่แหละครับผม งัวงามงัวงามอีหลีผม ช่วงนี้ก็ นะพ่อเนาะราคางัวก็ขึ้นสูงนะพ่อนะครับ
แม่นอยู่
แต่ว่าช่วงนี้คนก็เลยเห็นเขาหันกันมาเลี้ยงอ่ามาหาซื้อแม่แม่บามันเอ้ยแม่แม่ลูกกระทบแม่บาซิน
แม่ว่าสิ
มาเอาบามันผสมใส่
เออ
นะครับ โอ้ละ อนาคตพ่อพันธุ์เลย ลูกเจ้า เอส เค นะครับห้าสองศูนย์ ถ้าพี่น้องมานะครับผมก็สามารถแวะเมืองน้ำพอเนาะ แวะครับว่าเมืองที่ขอพอเพิ่นนะครับผมคอกอ่าอยู่บ้านหัวหน้านะครับเนาะ บ้านหัวนาตำบลน้ำคำนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ บอกว่ามาทำหาพอมุนนะพอเนาะ ขอพอมุนอยู่ไสว่าจันถามดูครับพี่น้องครับ หูใจเมืองบ้านแหละครับผม <laughs> พอเอาเบอร์เอาเบอร์คุณพ่อตัวใส่แม่นบ่ครับ เบอร์เบอร์พ่อตัวเนาะใส่เนาะ
เบิก ตรวจก็ได้
ครับเพราะว่าตาแดงมันก็เอาเบอร์ตาตัวใส่ ครับพี่น้องครับปานมก็จะขึ้นเบอร์ให้นะครับเนาะขึ้นเบอร์เป็นเบอร์คุณพ่อตัวนะครับผมแต่ว่าโทรมาถามกันนะครับเพราะว่า คุณพ่อผมบ่มีมือถือนะพ่อเนาะ เอาไงว่ามาบ้านหัวหน้านี่ในเมืองง่วงหลายคอก
ได้ของ
หลายขอนะครับผมมาเมืองกะ โทรถามนะครับเนาะผมจะขึ้นเบอร์ให้นะพี่น้องครับ โทรหาพ่อตัวแต่ถามหาถามหาว่าง่วงง่วงคุณพ่อมุนว่าซั่นง่วงโคแม่ลูกบักภูว่าซั่น นะครับ เป็นยังพอคือคือจังน้ำไอ้คือจังยังเก็บงัว หูพันนี่ไว้ครับพ่อทั้งที่มันบ่มีราคาแต่แต่ก่อนไหม
ได้กี่ได้กี่มันราคาสูงเลยเด้อ
สูงอยู่ไหมพอแต่ก่อนเนาะแต่ก็ก่อนกี่นะพอเนาะ
เออ ได้กี่มันราคาสูงกว่านั้น
แต่กลับมาลงช่วงนึงนะครับ
เออมาลง แต่สูงเขาก็ซื้อตัวละแสนก็มีแล้วล่ะ
ซื้อ ครับ <laughs> แต่ก่อนนะพอเนาะ
เออ
ช่วงนั้น
เนี่ยเขามากุ้งมาซื้อแสนหนึ่งว่าซั่นแม่หมูเหยา
หูยาว
เออ
คล้ายๆว่ามันเริ่มสิมาแล้วพอกระแสนะพอเนาะ
เออ
เริ่มสิกลับมาอีกแล้วครับรอบนึง
เอออย่ามันกำมาเลย
คือว่าเอามาพาเราพาพันไม่แต่ก่อนมันก็เป็นง่วงหูเพียวๆนะพอเนาะ
เออ แม่นี่
อืมหูพวกแต่ก่อนลูกกับลูกป้อยอุบลนะพอเนาะ
แม่นี่
ลูกป้อยอุบลลูกอย่างอย่างสั่นไปแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นเอามาพาเราไม่พาไม่
แม่นี่
พาใส่บามันนะครับผมน้าที่นี่เกิดความน้านะครับเพราะว่าง่วงหูนี่ตอนที่ผมเห็นนะครับเนาะจะเป็นง่วตัวบ่อ้วนนะพอเนาะบ่อ้วนแต่ว่าทรงยาวนะครับยาวเหยียดยาวเหยียดแล้วก็มีหูแล้วก็กระดูกเพิ่นใหญ่นะครับแต่ที่นี่เอามาเสริม
เงาเงา
เสริมมามันเนี่ยเสริมเนื้อเข้าไปพี่น้องครับเป็นงัวเนื้อนะครับผมงัวเนื้อหนา ก็เลยได้เป็นลูกกระทบพี่น้องครับ โอเคครับพอครับขอบคุณนะครับผม กับพี่น้องครับ บรรณมกะมาทายเมืองซื้อนะครับเนาะเป็นความหูนะครับผมแล้วก็มาถ้าเกิดพี่น้องอยากซื้อขายนะครับผมก็ สามารถคุยกับเจ้าของงัวเพิ่นได้นะครับผม บ่าวหนุ่มเป็นแค่สื่อกลางซื้อพี่น้องครับเบาซาเบาเร็วก็ขออภัยนะครับผมเป็นคน ตินพันกันอย่างพี่น้องครับฟังท่านก็ฟังนะครับผมฟังมาท่านก็ต้องฟังนะครับ บ่มักกับบ่ต้องเมืองนะครับผม <laughs> หยอกหยอกนะครับหยอกหยอกหยอกกันซื้อนะครับผมหยอกเล่นหยอกเล่น อ่านะครับผมมักกะฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับเนาะที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจังสิบ่พลาดวิดีโอของบ่าวหนุ่มนะครับพบกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ